ขนา้ไม <Es> <an> ่ได <economies> <S half> ้เลยอะบ้านดระวังหวีหักนะไม่ควรวางขาเลยไปไปไปหวีให้ดิแปเลยจากการทีแปงเลยเดี๋ยวเธอก็ออกเนีผมเช่อก่าผมเวไาแดีเยอะะมันมันไม่เปาวไป ไม่ไม่ใช่หมาล้หนูนะแกงนจ่ายแย่เราะไม่หมโ่ด้วยเออใช่เป็นหมาตดนหมาโแล้วก็หมาชอบกิแกี่วิกี่าแล้วก็ใจฟอส ่เกียดอะไรมันขยเนี่ย่เินลงมาจากบ้านใช่ม้เ้สองอ่ะอเป็นยงชั้นสองยแล้วเป็นกระดูกระจ้พอเดินลงบันไดลงไปข้งางล่างนะมันวนะิ่งมาไว้แคต้องรอฉันเดินลงมาอะ่ะแล้วพอเดินขึ้นมามันวิ่งหนีโ้วใจป๊อตเลยหมาเลยหมาป๊อตเจอมาแล้วนะ <c oughs> ตีอ้่ีี่เไไหีเออกมันเล็กนิดเดียวเลยหมา แล้วพอไปหลบหลังนี่นี่นะเผาเสียง,งดังขึ้นกว่าเดือนระวันสัเท่าเอาเน่จะไม่เ,าเอาวไ, <ป S 1> ไม่เดลอยวว่าแต่โม, <ไป S 1> มันกรดนะมันไม่สบาอยาจนน้จ